วันนี้เรามาเจาะลึกเรื่องราวที่น่าทึ่งมากๆกันครับ เป็นปรากฏการณ์ที่แบบฮือฮากันสุดๆ ในโซเชียลมีเดียแล้วก็วงการหมอลำบ้านเราเลย เรื่องของศิลปินสาวจากสปปลาว ที่มาสร้างปรากฏการณ์บนเวทีฝั่งไทย คือตัวเลขที่ออกมาเนี่ยทำเอาหลายคนอ้าปากค้างเลยนะครับ มาลัยเงินที่เธอได้รับในคืนเดียว มีมูลค่าสูงถึง 100 ล้านกีบ ตีเป็นเงินไทยก็เกือบๆ400,000 บาทครับ
ใช่ค่ะ แล้วสิ่งที่น่าสนใจกว่าตัวเลขก็คือ เรื่องนี้มันไม่ใช่แค่ข่าวบันเทิงที่แบบมาแล้วก็ไปนะคะ แต่มันเหมือนยอดภูเขาน้ำแข็งเลย ที่บอกเราว่ามีอะไรบางอย่างที่ใหญ่กว่านั้นมากกำลังเกิดขึ้นอยู่ใต้น้ำเป็นการเปลี่ยนแปลงเชิงวัฒนธรรมที่น่าจับตามองมากๆค่ะ
โห เห็นภาพเลยครับ คือพอผมเห็นข่าวตอนแรกก็คิดว่า โห ศิลปินคนนี้ดวงดีจัง มาถูกที่ถูกเวลาสุดๆ แต่พอได้ดูข้อมูลที่ผู้ฟังส่งมาให้เราวันนี้ มันชัดเลย ว่านี่ไม่ใช่เรื่องของโชคช่วยแน่ๆ แต่มันเหมือนมีสูตรสำเร็จที่แยบยลซ่อนอยู่เบื้องหลัง วันนี้เราจะมาแกะสูตรที่ว่านี้กันครับ ว่าอะไรคือเบื้องหลังจริง ๆ ของปรากฏการณ์นี้
เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากค่ะ เพราะนี่คือกรณีศึกษาที่สมบูรณ์แบบเลย ของการตลาดสมัยใหม่ที่ผสานเข้ากับวัฒนธรรมรากเหง้าได้แบบลงตัวสุดๆ เราจะวิเคราะห์กันตั้งแต่ตัวตนของศิลปินที่ชื่อธิดาลาว ไปจนถึงกลยุทธ์ดิจิทัลที่เธอและทีมงานใช้ แล้วก็ภาพสะท้อนของการทลายกำแพงทางวัฒนธรรมระหว่างไทยลาว ที่เรื่องนี้ได้จุดประกายขึ้นมาค่ะ
คือเสียงดีอย่างเดียวคงไม่พอจะสร้างปรากฏการณ์ได้ขนาดนี้แน่ ๆ ครับ การที่มีคนยอมควักเงิน 400,000 บาท เพื่อคล้องมาลัยให้ในคืนเดียวเนี่ย มันต้องมีอะไรที่มากกว่าแค่ความสามารถในการร้องเพลงแล้วล่ะครับทำให้ผมคิดเลยว่าส่วนผสมที่แท้จริงเบื้องหลังความสำเร็จระดับนี้ มันคืออะไรกันแน่ครับ อะไรที่ทำให้เธอแตกต่างจากศิลปินคนอื่น ๆ ขนาดนี้
ถามที่ตรงประเด็นมากค่ะ แน่นอนว่าจุดเริ่มต้นที่ขาดไม่ได้เลยคือพรสวรรค์ ตัวของน้องธิดาลาวเองเนี่ยเขามีพื้นฐานที่ดีมากๆอยู่แล้ว ทั้งน้ำเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ เสน่ห์บนเวที แล้วก็ความมุ่งมั่นตั้งใจที่สูง แต่สิ่งเหล่านี้มันเปรียบเสมือนวัตถุดิบชั้นดีเท่านั้นเองค่ะ คนที่นำวัตถุดิบนี้มาปรุงให้กลายเป็นอาหารจานเด็ดที่ทุกคนคลั่งไคล้คือบุคคลสำคัญที่อยู่เบื้องหลัง นั่นก็คือพ่อภูศรีวิไลซึ่งเป็นทั้งผู้จัดการและโปรดิวเซอร์ค่ะ
อ๋อ บุคคลที่หลายคนยกให้เป็น key man ของเรื่องราวทั้งหมดนี้เอง ผมเคยได้ยินว่าเขามีมุมมองที่เฉียบคมมาก ๆ ในการปั้นศิลปิน
ถูกต้องเลยค่ะ ถ้าเราจะถอดรหัสปัจจัยความสำเร็จนะคะ ดิฉันคิดว่ามันมี 3 ส่วนประกอบหลักที่ทำงานร่วมกันอย่างสมบูรณ์แบบ ส่วนแรกเลยคือตัวตนและเรื่องราว หรือ storytelling ที่ทรงพลังมาก ภาพลักษณ์ของน้องธิดาที่สื่อสารออกมาสู่สาธารณะ ไม่ว่าจะเป็นบนเวทีหรือในโซเชียลมีเดีย คือความเป็นธรรมชาติ ความจริงใจ และที่สำคัญที่สุด คือภาพของลูกกตัญญูที่สู้ชีวิตเพื่อครอบครัว ซึ่งคุณค่าตรงเนี้ยมันสัมพันธ์หัวใจของแฟนคลับในวัฒนธรรมไทยอีสานและลาวได้อย่างจังเลยค่ะ
แต่ก็น่าคิดนะครับว่าในยุคนี้ ศิลปินแทบทุกคนก็พยายามสร้างเรื่องราวความกตัญญูความติดดินกันทั้งนั้น มันก็มีเส้นบางๆคั่นอยู่ระหว่างความจริงใจจริง ๆ กับการตลาดที่จงใจสร้างภาพลักษณ์แบบนี้ขึ้นมา เราจะรู้ได้ยังไงครับว่ากรณีนี้มันไม่ใช่แค่ภาพที่ถูกสร้างขึ้นมาอย่างดีเพื่อการตลาด
ความดิบของคอนเทนต์ที่พวกเขานำเสนอ การสร้างภาพลักษณ์ที่ปรุงแต่งขึ้นมาตลอด 24 ชั่วโมง เป็นเรื่องที่ทำได้ยากมากนะคะ แต่สิ่งที่ทีมงานของน้องธิดาทำคือการเปิดเผยชีวิตแทบจะทุกมิติ ตั้งแต่เบื้องหลังเวทีที่เหงื่อยังท่วมตัว ไปจนถึงการนั่งกินข้าวกับครอบครัวแบบง่ายๆ ไลฟ์สดพูดคุยแบบไม่มีสคริปต์ ความไม่สมบูรณ์แบบนี้แหละค่ะ ที่ทำให้มันรู้สึกจริงใจ จนคนดูเชื่อและรู้สึกผูกพัน เหมือนเรากำลังเฝ้ามองลูกหลานคนหนึ่งกำลังเติบโต ไม่ใช่กำลังดูดาราที่ถูกสร้างขึ้นมา
อ๋อ เข้าใจเลยครับ มันคือการขายเรื่องราวชีวิตที่สร้างแรงบันดาลใจจริง ๆ เส้นทางจากเด็กสาวครอบครัวธรรมดาธรรมดา สู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ มันทำให้แฟนคลับรู้สึกเหมือนได้ร่วมเดินทาง และอยากเอาใจช่วย แล้วปัจจัยที่2ล่ะครับ คืออะไร
เป็นคนต่างชาติอาจเป็นอุปสรรค แต่สำหรับกรณีนี้มันกลับตรงกันข้าม เพราะว่าวัฒนธรรมหมอลำ มันเป็นรากเหง้าร่วมกัน เป็นเหมือนสะพานเชื่อมโยงทางอารมณ์ระหว่างคนอีสานในไทยกับคนลาวอยู่แล้ว มันไม่มีกำแพงทางภาษาหรือวัฒนธรรมมาขวางกั้นเลยค่ะ
เหมือนกับว่าดนตรีหมอลำมันไม่ต้องใช้พาสปอร์ตในการข้ามแดนเลยนะครับ ท่วงทำนองและสำเนียงการลำมันข้ามแม่น้ำโขงมาได้แบบไม่มีแรงต้านเลย คนฟังรู้สึกว่าเป็นพวกเดียวกัน วัฒนธรรมเดียวกัน เลยเปิดใจรับได้ทันที
ใช่เลยค่ะ และปัจจัยสุดท้ายที่สำคัญที่สุดคือการบริหารจัดการอย่างมืออาชีพของพ่อภูศรีวิไล นี่คือส่วนที่เปลี่ยนจากศิลปินที่มีแวว ให้กลายเป็นปรากฏการณ์เลยค่ะ ท่านไม่ได้แค่มองเห็นศักยภาพ แต่รู้วิธีที่จะขยายศักยภาพนั้น ผ่านเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดในยุคนี้ นั่นก็คือโซเชียลมีเดียซึ่งก็นำเราไปสู่ส่วนที่ 2 ที่เป็นหัวใจของเรื่องราวทั้งหมดนี้ค่ะ
พอพูดถึงเรื่องโซเชียลมีเดียผมก็ไปทำการบ้านมาเหมือนกันครับ ลองเข้าไปส่องใน Facebook และ TikTok ของทีมงานน้องธิดาลาว แล้วก็สังเกตเห็นอย่างหนึ่งที่แตกต่างชัดเจน คือมันมีความดิบและ real สูงมาก ไม่ใช่แค่คลิปโปรโมทเพลงสวยๆ ที่ตัดต่อมาอย่างดี แต่เต็มไปด้วยไลฟ์สดหลังเวทีที่ศิลปินยังเหนื่อยหอบอยู่เลย หรือคลิปที่เธอช่วยแม่ทำงานบ้านในวันหยุด มันเหมือนกับว่าเขาตั้งใจที่จะไม่ปรุงแต่งสิ่งเหล่านี้เลยใช่ไหมครับ ที่ทำให้แฟนคลับรู้สึกใกล้ชิดได้มากขนาดนี้
คุณเห็นภาพชัดเจนมากค่ะ นั่นคือหัวใจของกลยุทธ์ของพวกเขาเลย การกระทำเหล่านี้มันได้สร้างสิ่งที่เรียกว่า interactive communication หรือการสื่อสารแบบสองทางขึ้นมา มันทำลายกำแพงที่มองไม่เห็นระหว่างศิลปินกับแฟนคลับลงโดยสิ้นเชิงเลยค่ะ แฟนคลับไม่ได้เป็นแค่ผู้รับสารที่นั่งรอดูผลงานอยู่หน้าจออีกต่อไป แต่พวกเขาสามารถมีปฏิสัมพันธ์ โต้ตอบ ถามคำถาม และก็รู้สึกเหมือนเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของศิลปินได้จริง ๆ
ผมเคยเห็นไลฟ์หนึ่งที่น่าประทับใจมากครับ เป็นไลฟ์หลังการแสดงจบไปแล้ว เธอกำลังนั่งกินส้มตำกับทีมงานด้วยท่าทีที่เหนื่อยล้าสุดๆ แต่ก็ยังพยายามอ่านคอมเมนต์แล้วก็ขอบคุณชื่อแฟนคลับทีละคนๆที่ให้กำลังใจเธอในคืนนั้น ความจริงใจระดับนั้นมันหาได้ยากมากนะครับในวงการ
และการกระทำเล็กๆ น้อยๆ ที่สม่ำเสมอแบบนี้ล่ะค่ะ ที่ค่อยๆ ถักทอจนกลายเป็นชุมชนแฟนคลับ หรือ fan community ที่แข็งแกร่งและภักดีอย่างยิ่งในโลกดิจิทัล พวกเขารู้สึกผูกพันกับศิลปินในระดับที่ลึกซึ้งกว่าแค่ความชื่นชอบในผลงานเพลง และตรงนี้เองค่ะ คือจุดที่กลยุทธ์ดิจิทัลสมัยใหม่ มันมาบรรจบกับวัฒนธรรมมาลัยของดั้งเดิมได้อย่างมหัศจรรย์
น่าสนใจมากครับ การเชื่อมโยงระหว่างโลกออนไลน์กับหน้าเวทีจริง ๆ วัฒนธรรมมาลัยเนี่ยมันมีความหมายมากกว่าแค่ตัวเงินใช่ไหมครับ มันเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของการสนับสนุนที่ทรงพลังมาก
ลึกซึ้งกว่านั้นเยอะค่ะ มาลัยในวัฒนธรรมการแสดงพื้นบ้านไม่ใช่แค่เงิน แต่คือการแสดงออกถึงความรัก ความชื่นชม และการยอมรับอย่างสูงสุด เป็นการให้เกียรติศิลปินแบบซึ่งซึ่งหน้า และที่สำคัญเงินทุกบาททุกสตางค์จากมาลัยจะส่งตรงถึงมือศิลปินทันที เป็นการให้รางวัลที่เต็มเม็ดเต็มหน่วย เพื่อตอบแทนความสุขที่ศิลปินมอบให้บนเวที ทีนี้ลองจินตนาการตามนะคะ
ครับ
เมื่อกลยุทธ์โซเชียลมีเดียได้สร้างความรู้สึกผูกพันใกล้ชิด ให้แฟนคลับรู้สึกเหมือนน้องธิดาลาวเป็นลูกเป็นหลานเป็นคนในครอบครัวของตัวเองแล้ว ความรู้สึกอยากสนับสนุนมันก็ยิ่งเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณ การแสดงออกซึ่งการสนับสนุนนั้นในโลกออนไลน์ก็คือการกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์แต่เมื่อพวกเขามีโอกาสไปเจอศิลปินตัวจริงที่หน้าเวที การให้มาลัยจึงกลายเป็นวิธีการแสดงความรักและการสนับสนุนนั้นให้ปรากฏเป็นรูปธรรมที่ทรงพลังที่สุดค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ มันคือการเปลี่ยนความรักในโลกออนไลน์ ให้กลายเป็นพลังสนับสนุนที่จับต้องได้ในโลกออฟไลน์ ยิ่งผูกพันมาก ก็ยิ่งอยากแสดงออกให้เห็นชัดเจน การให้มาลัยเยอะๆ มันจึงไม่ใช่แค่การให้เงิน แต่มันคือการประกาศให้ทุกคนเห็นว่า เรารักและสนับสนุนคนนี้มากแค่ไหน
ถูกต้องที่สุดค่ะ กลยุทธ์การตลาดสมัยใหม่ผ่านโซเชียลมีเดียไม่ได้มาทดแทนวัฒนธรรมมาลัย แต่กลับทำหน้าที่เป็นเหมือนเครื่องขยายพลังทำให้วัฒนธรรมมาลัยแข็งแกร่งและมีความหมายมากขึ้นไปอีก ความผูกพันที่สร้างขึ้นในโลกดิจิทัล ถูกแปลงเป็นพลังงานมหาศาลที่ระเบิดออกมาในรูปแบบของพวงมาลัยเงินสดหน้าเวที นี่คือความแยบยลที่ทำให้เกิดปรากฏการณ์มาลัยร้อยล้านกีบขึ้นมาค่ะ
พอฟังแบบนี้แล้วรู้สึกเลยว่านี่มันไม่ใช่แค่เรื่องราวของศิลปินคนหนึ่งแล้ว แต่มันเหมือนเรากำลังดูพิมพ์เขียวของอุตสาหกรรมเพลงยุคใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นเลย มันทำให้ผมคิดไปถึงภาพที่ใหญ่กว่านั้น เคสนี้มันกำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับพรมแดนทางวัฒนธรรม หรือโมเดลธุรกิจเพลงที่เปลี่ยนไปบ้างครับ
เป็นประเด็นที่ต้องขยายความต่อเลยค่ะ เพราะปรากฏการณ์นี้มันสะท้อนการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ใน 2 มิติหลักๆ มิติแรกคือ พรมแดนทางวัฒนธรรมที่เลือนลางลงอย่างสิ้นเชิง ในอดีต พรมแดนประเทศอาจเป็นกำแพงที่ขวางกั้น แต่ในยุคดิจิทัลทุกวันนี้กำแพงนั้นแทบจะไม่มีอยู่จริงแล้ว การเข้าถึงคอนเทนต์ข้ามประเทศมันง่ายและเป็นแบบเรียลไทม์
งั้นก็อาจจะพูดได้ว่า แม่น้ำโขงไม่ได้ทำหน้าที่เป็นเส้นแบ่งพรมแดนอีกต่อไป แต่กลายเป็นแม่น้ำที่ไหลผ่านใจกลางของพื้นที่วัฒนธรรมร่วมขนาดใหญ่ ที่เชื่อมโยงผู้คนสองฝั่งเข้าไว้ด้วยกันผ่านเสียงเพลงหมอลำ
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพมากค่ะ ปรากฏการณ์ของน้องธิดาลาวพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า ศิลปินจากประเทศเพื่อนบ้านสามารถประสบความสำเร็จอย่างสูงในตลาดเพลงไทยได้ ถ้ามีผลงาน มีเรื่องราวและมีกลยุทธ์ที่เข้าใจทั้งเทคโนโลยีและวัฒนธรรมอย่างลึกซึ้ง ซึ่งนี่นำไปสู่มิติที่ 2 ที่น่าสนใจไม่แพ้กัน คือการเปลี่ยนแปลงของโมเดลอุตสาหกรรมเพลงค่ะ
โมเดลใหม่ที่ว่านี้มันต่างจากโมเดลเดิมๆที่เราคุ้นเคยอย่างเช่น การต้องมีค่ายเพลงใหญ่ๆ หนุนหลังยังไงครับ
โอ้โห ต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยค่ะ โมเดลเก่าคือโมเดลแบบ top down หรือจากบนลงล่าง ศิลปินจะโด่งดังได้ต้องพึ่งพาค่ายเพลงยักษ์ใหญ่ที่มีอำนาจ มีงบประมาณ มีสื่ออยู่ในมือ แต่โมเดลใหม่ที่น้องธิดาเป็นตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบ คือโมเดลแบบ bottom up หรือจากล่างขึ้นบน ที่ศิลปินอิสระหรือค่ายเล็กๆ สามารถสร้างฐานแฟนคลับ และโปรโมตตัวเองผ่านโซเชียลมีเดียได้โดยตรง พลังมันย้ายจากห้องประชุมของค่ายใหญ่ มาอยู่ในมือของศิลปินและชุมชนแฟนคลับของเขาเองค่ะ
แต่มันก็ดูเป็นโมเดลที่เหนื่อยเอาการเลยนะครับสำหรับตัวศิลปินเอง ที่จะต้องเป็นทุกอย่างทั้งนักร้อง นักแสดง content creator และต้องเปิดชีวิตส่วนตัวให้แฟนคลับติดตามแทบจะตลอดเวลา มันมีความเสี่ยงที่จะเกิดภาวะหมดไฟหรือ burnout สูงมากเลยใช่ไหมครับ
เป็นความท้าทายที่สำคัญมากของโมเดลนี้เลยค่ะ ความกดดันที่จะต้อง always on หรือออนไลน์อยู่เสมอนั้นมีอยู่จริง แต่ในขณะเดียวกัน มันก็เป็นหนทางเดียวที่ศิลปินหน้าใหม่จะสามารถแข่งขันกับระบบอุตสาหกรรมเดิมได้ หัวใจสำคัญของโมเดลใหม่นี้ มันเปลี่ยนไปแล้ว มันไม่ใช่แค่การทำเพลงให้ดีเพียงอย่างเดียวอีกต่อไป แต่มันคือการสร้างแบรนด์ สร้างเรื่องราว สร้างชุมชน และสร้างแรงบันดาลใจไปพร้อม ๆ กัน การที่น้องธิดาถ่ายทอดเรื่องราวความมุ่งมั่นที่จะดูแลครอบครัว มันสร้างคุณค่าทางใจที่แฟนคลับยอมจ่ายเพื่อสนับสนุนคุณค่าเหล่านั้น ไม่ใช่แค่จ่ายเพื่อฟังเพลงค่ะ
เท่ากับว่าแฟนคลับไม่ได้สนับสนุนเพราะเพลงเพราะอย่างเดียว แต่สนับสนุนเพราะตัวตนและเรื่องราวของศิลปินคนนั้นด้วย สิ่งที่พวกเขาได้รับกลับมาไม่ใช่แค่ความบันเทิง แต่เป็นแรงบันดาลใจ
ใช่เลยค่ะ ดังนั้นปรากฏการณ์ของน้องธิดาลาว จึงเป็นกรณีศึกษาที่สำคัญมาก ไม่ใช่แค่สำหรับวงการเพลงไทยลาว แต่สำหรับอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ทั้งหมดในภูมิภาคอาเซียน ที่มีวัฒนธรรมใกล้เคียงกัน และสามารถเชื่อมโยงถึงกันได้ง่ายขึ้นด้วยเทคโนโลยี มันคือบทพิสูจน์ว่า พลังของเรื่องราวที่จริงใจและชุมชนที่แข็งแกร่ง สามารถเอาชนะงบประมาณการตลาดมหาศาลได้ค่ะ
ยอดเยี่ยมมากครับ พอได้เจาะลึกแบบนี้แล้วเห็นภาพชัดเจนเลยว่า เรื่องราวของธิดาลาวไม่ใช่เรื่องของโชคช่วย แต่เป็นผลลัพธ์ของการทำงานหนัก พรสวรรค์ของตัวเอง ผนวกกับการวางกลยุทธ์ที่ชาญฉลาดของผู้จัดการ ที่เข้าใจทั้งโลกยุคใหม่ และหยั่งรากลึกในวัฒนธรรมดั้งเดิม แล้วนำทั้งสองสิ่งมาผสานกันได้อย่างทรงพลัง เป็นเรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจได้อย่างมหาศาลจริง ๆ ครับ
ดิฉันอยากจะทิ้งท้ายด้วยประเด็นชวนคิดไว้นิดนึงค่ะ ในยุคที่ศิลปินผู้สร้างสรรค์ หรือแม้กระทั่งธุรกิจต่างๆกำลังแข่งขันกันอย่างดุเดือด เพื่อสร้างความโดดเด่นบนโลกออนไลน์ที่ทุกอย่างดูฉาบฉวย และผ่านมาผ่านไปอย่างรวดเร็ว เรื่องราวของธิดาลาวอาจจะกำลังบอกความจริงที่สวนกระแสกับเราอยู่ ว่าบางทีกลยุทธ์ที่ทรงพลังที่สุด อาจไม่ใช่การวิ่งตามเทรนด์ล่าสุด แต่คือการกลับไปสู่พื้นฐานที่จริงใจที่สุด นั่นคือการสร้างความผูกพันทางใจกับผู้คน และการยึดมั่นในคุณค่ารากเหง้าของตัวเองคำถามที่อยากฝากให้ไปขบคิดกันต่อก็คือ ในแวดวงของแต่ละคน ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจ การทำงาน หรือการใช้ชีวิต อะไรคือมาลัยในแบบของคุณเองคะ อะไรคือการเชื่อมต่อที่แท้จริง และจับต้องได้ที่คุณสามารถสร้างขึ้นกับผู้คนรอบตัว โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาอัลกอริทึมใด ๆ เลย